เอาละพิซิตเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Unsafe หรือว่าไม่ปลอดภัยตามชื่อเกมเลยนะนะคือมันไม่ปลอดภัยมากๆแค่เออหน้าล็อบบี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียงนี่ก็ เสียงนี่ก็ไม่ปลอดภัยเลยนะ
ไม่ปลอดภัย
นั่นแหละ คือคือถ้ามีตัวอะไรบอมมากลางหน้าจอนี่กูเลิกเล่นเลยนะกูพูดตรงๆนะโอเคก็เกมนี้ก็เป็นอีกแล้วละครับนะเป็นเกมที่ไปหากันเจอกันอีกแล้วแล้วก็เออไม่เคยเล่นอะไรทั้งนั้นก็คือด้นสดอีกแล้วนะก็อะไรที่มันด้นสดมันก็มักจะมักจะฉ่ำเสมอนะนะ โอ้มีให้เลือกทั้งหมดสามด่านแต่ละด่านเชี่ยมากๆเลยไม่มีด่านไหนดูดีเลยสักอันเอาด่านแรกก่อนละกันนะจะได้แบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟไง
ผมมีห้องมึงห้องเดียวในโลกใบนี้
เหรอ
ระดับ easy
เฮ้ย ดูถูกเออ
ระดับ easy เลย
เออหลับง่ายเออ
เราอาจจะต้องเพิ่มสักหน่อยนะ
เฮ้ยได้เฮ้ยมี easy แล้วก็ hard เลยทุกคน
เอาเลย let's go
บ้า
มันไม่ปลอดภัยไปเกต
เราจะรู้สึกไม่ปลอดภัยของจริง
โอเคได้คือชอบอะไรแบบยากๆชอบโชว์เซียนนะแม่นี่โชว์เซียนได้เลยปรับเป็นห้องแบบ private ด้วยห้ามใครเข้า สตาร์ทเลยเกมจะเป็นยังไงกันนะ จะเจอตัวอะไรจะเจอผีอะไรกันแน่
ไม่ปลอดภัย
โอ
ไม่ปลอดภัย
้ถ้าได้อยู่กับฉันไม่ปลอดภัย เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แนวสยองขวัญเทคโนโลยีเหรอ
เฮ้ย
เหมือน Alien ใน Isolation
ภาพเอาเรื่องอยู่เนาะ
โอ้เฮ้ยแต่ละคน
รู้ป่ะ โห
โอ้
โอ้
ภาพ
แล้วใครสีใครสีอะไรเลย
เออไอพีเป็นสีเขียว
เออ เนี่ยเนี่ยกูเดินอย่างเงี้ย
แล้วผมเป็นสีอะไร
โอเคไปเกมเป็นสีน้ำเงิน
พี่เป็นสีแดง
กูมีกูมี
อ๋อพี่อ๋อนี่มัน
โอ้
มีแดง
ตามมันตามที่เราเกิดมาไงตามที่เราสปาวมา
เฮ้ย
อ๋อ
ขวา
เฮ้ยขี้ขวา
เฮ้ย
ไปเป็นปืนโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้กูว่า
ชาร์จได้ชาร์จได้
โอ้ย
อาจจะน่ากลัวมากๆนะถ้ามีปืนให้แบบว่าพุ่งเข้าหน้าจออะไรประมาณนั้นเปล่า
ไปแต่แต่ cooldown โคตรนานเลย
โอ้เราวิ่งได้เราวิ่งได้ปลอดภัยเราปลอดภัย
แล้วแล้วเราไม่รู้อะไรเลยมันกดใช้อะไรยังไงบ้างไม่รู้เรื่อง
เออได้จะง่ายๆแล้วมั้งอย่างเช่นกดปุ่ม E เพื่อเปิดประตูฝั่งนู้นป่ะ เนี่ยตรงนี้มีประตู
โอ้ โอ้
โอ้ไปเรฟรี
ทำไมเสียงตีนดังจังวะ
กูชาร์จรอเลย
เอ๊ะนี่อะไรอุปกรณ์โอ้ Signal Amplifier
โอ้ที่ทำอะไรได้อ่ะ
พี่พี่พี่ได้อะไรไป
พี่ได้อะไรบางอย่าง
พี่ต้องกดคลิกซ้ายเลย
เนี่ยพี่ได้ bio bio scanner
แบบ แบบ scanner พี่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 ลองกด Q drop หน่อยผมขอถือหน่อย
โอเคเฮ้ยโอ้กดคลิกซ้ายเพื่อ เพื่อเปิดไฟแบบโคตรแรง
อ๋อไออันอันนี้ของพี่เอาไว้สแกนรอบตัวจะไว้หาศัตรูนะ
โอ
อ๋อเออเอาเอานี่มาเผื่อพี่จะได้หาผีได้โอ้นี่
้
สแกนอ๋อสแกนว่าเราต้องไปทางไหนเหมือนไอ้นั่นเหรอ เนี่ยเราต้องเราต้องไปทางนี้เหรอ
อ๋อ ถ้างั้นพี่ต้องเป็นคนสแกนแล้วล่ะ
โอเคอ๋อมันให้เราแยกอะไรเลี้ยวซ้าย
แล้วพี่พี่ได้อุปกรณ์อะไรใหม่ไหม
ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เลย โอ้ยมึงดูนี่ตรงนี้ดิอะไรวะเนี่ย ความตายไม่ปลอดภัย
เชี่ย หลัก หลักฐานเอเลี่ยน
ไม่ปลอดภัยพี่พี่พี่เห็นแสงไฟสีเขียวของผมไหมที่ผมส่อง
ไม่เห็น
เห็นนะไม่เห็นเลยเลย
อ๋อมีมีแค่ผมเห็นคนเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
ไหน
กูเข้ามาอยู่อะไรอะไรไม่รู้เนี่ยเอ้า
อ๋อมาที่เอครับแน่ๆเลย
อ๋อ อ๋อเป็นชาร์จแบตเตอรี่อ๋อ๋
อ อมึงจะแอบอะไรวะแอบตรงนี้ไปเขต
<laughs> แอบไม่ได้เลย
ทำทำตัวเป็นหุ่นเหรอ
อ๋อ ชาร์จพลังของสูตรเราเว้ยอ๋อมันมีสูตรของเรามีพลังค่าพลังด้วย
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันที่แอบ
ใช่เออ
ใช่เราเราปิดพลังงานออกซิเจนเราลดลงเรื่อย
มันเป็นตัวยังไงวะ
ไหนดูดิ
ๆมันปิดพลังงานเครื่องไปแม่เลยเราปิด shutdown
เออว่ะเออว่ะ
ออกซิเจนเราก็ลดเรื่อย
ประมาณว่ากั้นหายใจประมาณนั้นเหรอเชี่ย
ๆอ๋อ
น่ากลัวสัตว์แย่แล้ว
จริง
ล่ะ
Use power pad เออทางนี้ทางนี้มึงมีที่แอบตรงนู้นอีกอันนึงอ่ะไม่น่ามีอะไรมั้ง
เนี่ยมันบอกให้ตมันบอกว่าไอ้เหี้ยบนสแกนเนอร์นี่มันคืออะไรกันแน่ว่ามันคือเส้นทางการไปหรือมันกำลังจะมาทางไหนกันแน่
ผมผมว่าถ้าเกิดเป็นสแกนหาศัตรูเจอน่าจะโผล่ใน map ของพี่นะเราต้องลองไปเราต้องไปหา generator เราในภารกิจเรา
โอเค
ห้องนี้เหรอ
พี่ระวังไปคนแรกเจอคนแรกนะ
<laughs>
การไปคนแรกโดนคนแรกก็สยองมากนะ
อ่าน่าจะใช่ใช่ใช่ ห้องนี้ น่าน่าจะห้องนี้
นี่ป่ะทางยาวป่ะ
เนี่ยในทางนี้ทางนี้แหละทางนี้แหละทางนี้แหละเนี่ยแหละทางนี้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 แหละ
ทางนี้ป่ะนี่ทางยาวนี่ทางยาว ไปเลยเปิดเจเอ้ยเอ้ย data ขโมย นี่ไง generator
อ๋อ
โอ้ ต้อง security scan ด้วยต้องสแกนด้วยกันพี่พี
พี่อยู่ไหนอะ
กำลังไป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 
เดี๋ยวเถอะมาช้าตายคนเดียวนะ
<laughs>
ให้ทำมาดี
โอ
ทำมาสวย
โอ้
้
เปิด generator เลย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยเกม
อืม เรียบร้อย
แม้แค่นี้ก็สว่างละ
แล้วต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย
เราต้องไปหาแบตเตอรี่แล้วก็หา power cell
โอเค รอบนี้ละมั้งกูว่า
<laughs> แถวๆนี้แหละ เออ
พี่พี่พี่ลองกดสแกนดูเผื่อมันมีสัญลักษณ์อะไรขึ้น
มันมีแต่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยว
เฮียเฮียเฮีย
ต่อต่อ
Lightning McQueen
ยิงมันทีโอ้ผมผมผมทำอะไรไม่ได้เลยตอนมันก่อนหน้าผมมันวิ่ง
นี่
auto เลย
เชี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอเลี่ยน
อ๋อนี่ได้อันหนึ่งละ
เฮ้ย เฮ้ยที่ชุบที่ชุบอันนี้ที่ชุบ
เนี่ย
โอ้
เนี่ยกูได้อันหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่เนี่ย
อะไร
ถืออยู่เนี่ยของอัน
อะไรอ่ะ
generator เหรอ
หนึ่งเนี่ย เออ
อ๋อเอาไปใส่แล้วนี่คืออะไรมันคือที่ชุบผมมีใครถือได้ไหมพี่พีถือก็ได้
เออ พี่
ไม่ได้พี่ถือของ quest อยู่นี่ไง
พี่พี่พี่ถือที่ชุบแล้วพี่เอาสแกนทิ้งแล้วกันเพราะยังไงเราก็ต้องเจออยู่แล้วป่ะ
งั้นผมผมถือไฟฉายนี่เรื่อง
เออเอาเอาไปส่งก่อนไหมเอาเอาไปส่งก่อนไหม
เอาไปส่งกันเนี่ย
โอเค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 เมื่อกี้เลือดเองลดป่ะโดนโดนก่อนหน้า
มันดูเลือดตรงไหนมันไม่มี
ออกแบบบังคับตายเหรอ
โอ้ ตายคือตายเลย
อาจอาจจะแบบตายแล้วตายเลยนะ โอ้เรียบร้อยขาดแบตเตอรี่กันหนึ่ง
โอ้เหลืออันเดียว
โอเคขายแบตเตอรี่ พอเสียบปุ๊บทีนี้ก็บรรเลงเพลงเลยป่ะเอเลี่ยนออกมาเลยป่ะ
เออผมว่าตัวใหญ่น่าจะออกตอนเราแบตเตอรี่เสร็จแน่เลย เอ๊ะเสียงเลย
เฮ้ยข้างหน้าเป็นสีเหลืองอะไม่ปลอดภัยเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าถ้าถ้า
Unsafe เหรอ unsafe
ถ้ามีเสียงจะไม่ปลอดภัยอาทิตย์ไหน
เฮ้ยสีแดงด้วยที่ที่กูหันมาก็คือตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงไหนตรงโอ้ตัวว่าห้องนั้นมี
แสดงว่าห้องนั้นน่าจะมีอะไรบาง
ห้อง
เนี่ยห้องนี้แหละ
อย่าง
ห้องนี้น่าจะมี
ห้องนี้เหรอห้องนี้เหรอ
เฮ้ยสามสามตัวเลย
ไอ้ยังไงยังไงเห็นแล้วผมเห็นแล้วเนี่ยมันเกาะกำแพงนี่แหละ
ไหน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 
สสามตัวเลย
มันเกาะกำแพงนี่เลยไม่ใช่พี่
อืมลิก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  laser beam laser beam
ลาก มีมีตัวไหนอีกมีตัวไหนอีก
เดี๋ยวสแกนก่อน
ชาร์จผมชาร์จ
เหลือฝั่งนี้ตัวนึงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าพี่เนี่ย
ไหนขอลากมันหน่อย
เออในห้องในห้องเนี่ยที่พี่หันไปอ่ะ
เจอปะ
ลากคมคม
เรียบร้อยตาย
เราเช็คห้องนี้ก่อนดีกว่า
ไปไปไล่เช็คห้องกัน
ยังไงยังไงก็ต้องมีแม่มันแน่เว้ย
เอออยู่ทางซ้ายมืออยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงไหนใช่ปะเกาะกำแพงอยู่ปะ
นั่นแหละใช่มันจะเกาะกำแพงอยู่ส่วนใหญ่
ไหนวะ
ไหนวะ
ไหนอะ
หาไม่เจอเออมันสีแดงอ่ะมันอยู่ทางเนี้ย
โดนลากหัวแน่
มันดูยากอ่ะ เอ้า เฮ้ย
ขึ้นที่เหรอ
มันมันมันย้ายที่
มัน มันเปลี่ยนที่ตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ย ผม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 ก็สแกนบนนี้แล้วมันมี
อะไร
เนี่ยพี่พี่พี่ลองพี่ลองไปดิแล้วพี่ลองสแกนบนหัวดูมันสีแดง
เออเนี่ยมันเป็นสีแดงอ่ะมันอยู่ใกล้เรามากเลย
เชี่ยมันอยู่ในท่อน้ำมาเหรอ
มันอยู่ในท่อตัวใหญ่แน่ในท่อเนี่ย
<laughs> ไปเกตเอาคืนไป
กด เดี๋ยวผมส่องให้เนี่ยมันอยู่เงี้ยมันอยู่ตรงท่อเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ในท่อนี่สแกนขนสีแดง
ไหนไหนเอาเอาที่ตะแกรงไปดิ
อ่ะอ่ะ
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ลองเข้ามา
นี่ <laughs> ยิงเข้าไปในท่อเลยเผื่อตายเผื่อตาย
โอเคเราไปหาแบตเตอรี่ก่อนดีกว่านี่ไงแบตเตอรี่เอาเลยได้แล้วครบแล้วเดี๋ยวเวลาตัวแม่เดี๋ยวเวลาตัวแม่แล้ว
โอเค ไปครบละ คือได้เวลาแล้วกูว่าเกมน่าจะเริ่มขึ้นกันตอนนี้แล้วนะโอเคเสียบเสียบเลยนะ
เจ็บเลยเจ็บเลย
เดี๋ยว ขอสแกนมั้ง restart generator สับสวิตช์เลย
โอเค
โอ
อ๋อสว้่าง
แล้วไงต่อ
ต่อไปไปต่อไปไปอัปโหลดข้อมูลที่ Data Center
Data Center โอเคไปอัปโหลดที่ศูนย์กลางจักรวาล
เฮ้ย บนท่อนี้สีแดงไปเลยเอ้ยมันขยับแล้ว นี่มันท่อ
เออ ทางไหนวะ
นี่มันท่อนี้เลยเนี่ยมันขยับอยู่นี่
เดี๋ยวก็เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
ตัวใหญ่นะ
เฮ้ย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 
ยิงมัน นี่
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันบังคับหน้าจอไม่ได้เว้ยเวลาแม่มันมา
ใช่แม่บังคับมองรีบหนี
เออกูกูแตกกูแตกกูแตกอ่ะ
หนีก่อน หนีก่อน แม่มันบังคับมาแม่บังคับมองแต่มันวิ่งมาหาเราพี่บุ้ง
เชี่ย
เฮ้ยแอบแอบไว้นิ่งไว้
เฮ้ย
ชุบที
เฮ้ยมันมันมันบักอยู่เบเกตมันบักไอเบเกตไอเบเกตมันบักเบเกตมันเห็นป่ะเบเกตมันบัก
ไม่ไม่ เห็นแล้วเห็นแล้วมันไม่เห็นเรา
Lightning
มาคุย
Beam หุยพีมาช่วยเราต้องกลับไปช่วยไอพีนะแต่ว่าเราเราเอาเรา
ใช่
data ให้เสร็จก่อน
มันแต่เราเราเราต้องไปเอาอุปกรณ์ชุบด้วย
เฮ้ยไอชิบไปเก็บมันมา
ไม่จริง
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันอยู่ตรงศพกูมันอยู่ตรงศพกู
เออกูเห็นแล้วมันวิ่งวนโง่ๆอยู่พี่เอ้ย กูจะกูจะไปช่วยมึงยังไงวะเนี่ย
หันจอทำอะไรไม่ได้เลยหน้ากูเบลอมากๆ
Center
เออมันบังคับหันจอด้วยแม่งโคตรโหดเลยเหี้ยห้ามหันยิงมันอ่ะ
เอ
center center
อใช่ไหมมันห้ามห้ามยิงห้ามหันไปยิงมันเว้ย ต้องหนีอย่างเดียวอ่ะตัวเนี้ยมันไปหาพวกมึงแล้ว
ไอ้เบเกต ไอ้เหี้ยเบเกตไอ้เหี้ยเบเกต
ไปวิ่งหนีเลย
เด้กูสู้นะกูสู้นะกูโจกับมึงนะ อย่าไปรออย่าไปรอไอ้มันวิ่งเลยมันกูมันวิ่งเลยมันกู
เฮ้ยเข้าเครื่องหลบเว้ยต้องเข้าเครื่อง
ใช่ลองหลบเครื่อง
ไหนเครื่องอยู่ไหน
เราไปห้องอื่นเนี่ยไปหลบเครื่องห้องอื่น
เครื่องอยู่ไหนห้ามหันหน้าอะไรมันด้วยห้ามยิงอ่ะ
โอ้ยโดนก่อนหน้าไม่จริง
ไอ้เหี้ย
มันมันตีเราทีต้องตายด้วยนะ
เอาเราตายหมดแล้วผมโดนก่อนหน้า
มันมันมันเป็นท่า execute ไอ้บูมมันตีเราเราตายเลย
เออเหี้ยแม่งไอสัตว์ใครยังไม่รู้มันจะบังคับแบบเอาหน้าจอออกไว้ห้ามเล็งแล้วไปเกมเป็นไงบ้างคลอดรวมมาเป็นเอเลี่ยนยัง
เอาไม่ได้มากูแล้วโอ้กูกลับบ้าน
เอาเอาเอามาเกมเกมแคส
ไอ้พังพังเลยอ่ะหลังจากตรงนี้เนี่ยไอ้เบเกมมันเกมระเบิดนะครับก็เลยทำให้แบบว่าต้องมานั่งเริ่มเล่นใหม่หมดเลยเดี๋ยวผมจะขอตัดจากช่วงตรงนี้เนี่ยไปยังช่วงที่ทำ generator เสร็จแล้วแล้วก็ไปยัง center room นะจ๊ะจะได้ไม่เสียเวลาโอเค
โอ้ Data Center
Data Center
อ๋อ
ไอ้นี่ไงไอ้อุปกรณ์ชุบใครก็ได้ถือไปสักอันนึงนี่อุปกรณ์ชุบเอาชุบเพื่อน
เอ่ออุปกรณ์ชุบไหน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 
นี่นี่ตรงพื้นเลยนี่ตรงนี้เลยพี่ ผมสีฟ้าไอ้ผมสีเขียว
โอเค โอเค แล้วต้องทำไงต่อ
ต้องอัพโหลด
โอ้
ว้ายว้ายว้ายกูหนีไม่กูหนีกูหนีไม่ได้
มา หนีก่อนหนีไปซ่อนก่อน
เชี่ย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 
กูดุมาก
หนีไปซ่อนก่อนหนีไปซ่อนก่อนมันยิงไม่ได้พี่หนีไปซ่อนก่อน
ทีม
เชี่ยเชี่ยประตูไม่เปิดสักอันเลย
วิ่งหนีไปเร็วมันตามตัวพี่พีไปแล้ว
ไอ้พี่เกดพี่เกดเดี๋ยวพี่พี่เข้าไปชุบ
ได้ได้มาเร็วมาเร็ว
ไอ้เหี้ย
ชุบเร็วชุบชุบ อยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้เราเราอยู่นิ่งแอบไว้อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เชี่ยชุบชุบชุบโคตรนานเลยอะ
ใช่ใช่จะเต็มแล้วจะเสร็จแล้วอยู่นิ่งอยู่นิ่งนั่งนั่งอยู่นิ่ง
เออเมื่อกี้พี่
มันกลับไปหาพวกมึงแล้วกลับไปหาพวกมึงกลับไปหาพวกมึง
มันจริงอัพโหลดข้อมูลไม่ได้ต้องการกุญแจแล้วไปหา security
เฮ้ยประตูเปิดเองเมื่อกี้ประตูเปิดเอง
พี่ มัน มันเข้ามาแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ประตูเปิดเองประตูเปิดเองปิดเองประตูเปิดเองปิดเอง
มันมันอยู่ไหนผมดูซ้ายมืออยู่พี่ดูขวามืออยู่
พี่ดูพี่ดูทางเข้าอ่ะ
ผมจะได้ชุบผมจะได้ชุบ
ไม่มาไม่มาพี่ไม่เห็นมันอ่ะ
เราไปชุบให้เพียน
โอเคโอเค
โอ้
ค่อยๆยงค่อยๆยง
เฮ้ยมันอยู่ตรงศพกูอย่ามาอย่ามาพวกมึงหยอกหยอกมามันไปเร็วมันไปเร็วมันไปเร็ว
โอเคโอเคโอเคมันไปไปนี่ละไปขวาละไปขวาละ
มันมันมันไปหาพวกมึงเร็ว
เฮ้ยแล้วทำไมมันวางมาอยู่หน้ากูล่ะไอ้เหี้ยกูยิงมึงนะกูเลยอย่า ไอ้อยู่ๆก็มาหากูเฉยเลย เฮ้ยโอ้
พี่พี่หยุดวิ่งด้วยเสียงมันดังเสียงกึ่งกังกึ่งกังโคตรดังเลยชั้นล่างก็ได้ยิน
เฮ้ย กูกูหมอบปะเนี่ยไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งหมอบอยู่
โอเคโอเคกำลังจะชุบแล้ว
โอเค
เยี่ยมมาก
เอ๊ะเราก็มาหมอบ
สรุปคือเราสรุปคือเรายิงมันไม่ได้เราต้องแอบเราเราต้องไปที่ห้อง
โอเค
security officer ตามมาตามมา security ห้อง
โหห้องเหมาะกับการโดนฆ่าฟันมาก
เฮ้ยมันอยู่นี่อ๋อไม่ใช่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 มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องออกไม่ได้เมื่อกี้
ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตกใจหมดเลยห่าเฮ้ย
นี่ security office
เปิดไงอ่ะ
จะเข้าไงอะเข้าไงอะ
นี่ไงนี่ไงมี keypad อยู่งี้
อ๋อ
พี่ดูฝั่งนั้นไปนะเดี๋ยวกูดูฝั่งนี้ให้
ได้เลย
ไม่จริง
อะไร
มันต้องหารหัสพี่ลองกดไปที่แป้นดูมันต้องหารหัสสี่ตัว
โอ้
เชี่ยเอ้ย
ไม
ต้องเข้า
่
ต้องเข้าไปที่ห้องแอดมินเพื่อหาคอมพิวเตอร์เอ้ยเพื่อหารหัสผ่าน
นี่ป่ะ
ไหน
นี่ปะ โอ้นี่ไงคอมพิวเตอร์นี่
เฮ้ย
ว้ายเชี่ยเอ้ยตกใจมันเลยเอ้ย แม่ง
ตกใจเสียงมึง
อ๋อเนี่ยคอมพิวเตอร์นี่ไง
นี่กดเลยกดเลย
เดี๋ยวกดโอเครหัสผ่านสองสามสองสามสี่หกจำไว้ด้วย
โอเค
สอง
รหัสผ่านสองสามสี่หกใช่ไหม
โอเคปะเรากลับไปชั้นบนดีกว่า
จะได้ไปถึงไหมนะ
เฮ้ยนี่เครื่องอะไรอ่ะ Access Pass เอ้ยไอ้นี่เราผมได้นี่มา
อะไร
ไอ้คีย์การ์ด
อ๋อที่ใส่ข้างในอะนะ
ผมผมไม่รู้ผม
ที่ที่ต้องขึ้นต้องขึ้นมาห้อง
เฮ้ย
โอ๊
การ
เชี่ย
ตเกาะ เอว
ไลนิ่งเอายิงไม่โดนยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน
ไม่โดนไม่ ไม่จริงไม่จริงมันพาผมเดินไป
ไอ้ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่ไม่เก็ต
ที่แอบพี่ข้างหน้ามีที่แอบข้างหน้าผมมีที่แอบ
ข้างหน้าไหนหน้านี่หน้าหน้าไหนหน้ากูมันมีมันนี่แหละ แล้วทำไมมึงถึงขีด เฮ้ยเอามาเอากูไปด้วยเอา
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยมาเอามา
เชี่ยเชี่ยกูเข้าตู้เข้าตู้กูล็อกแล้วกูล็อก
มาทำไมมาเอากูไปมาเอากูไป
ไอ้พวกเวรมึงลอยไปแล้ว
มาเอากูไปด้วยมาเอากูไปด้วย
ไอ้เบเกตอยู่ไหนวะ
ทำไม ผมอยู่ข้างหน้าพี่เห็นไหม
โอ้ย
ออฟ
ไอ้กูตกใจหมดเลย
ออฟไลน์อยู่
มันกำลังจะวิ่ง ไอ้เหี้ยมันดักศพกูมันดักศพกูทุกคนเหี้ยนี่แค่หมาแม่มึงอะไอ้พี่อยากเอามาไอ้เหี้ยพี่มันเห็นมึงนั่นไง มึงโผล่หน้ามาหาแม่มึงอะ ไอ้เหี้ยพี่
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้แล้วเข้าตู้พลังของสูตรกำลังหมดไป
ไอ้แล้วกูจะทำไงกับชีวิตกูเดียวมันอยู่มันไม่ปล่อยกูไปคือมันพากูมาส่งแล้วมันก็มาแคมป์กูอะ
กลัวจะต้องล่อนะบูมล่อมันแบบ
เออเออว่ะล่อออกมาไปไกลๆแล้วมึงก็กดเออนั่นแหละยิงมันดิยิงมันเลย
แบบกล้าหาญเนี่ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่หน้าเราเนี่ยมันอยู่หน้ากูเนี่ยนั่นนั่นมาแล้ว
ไอ้เชี่ยยิง มันไล่กูแล้วไปแกต่อยไปไปแกไป ไอ้นี่ก็เข้ามาดิ ชาร์จรอเลย เฮ้ยกูเข้าตู้พิมพ์ตานั่นเองไหลไปไอ้มันกูควักตู้อ่ะ อย่า มันถึงตัวกูมาตู้เลย ไอ้มันอุ้มกูละมันอุ้มกูแบกมาแล้ว
ไปเกตตรงนี้มากไปเกตไปเกตตรงนี้มาก เจอควักตู้
เฮ้ยมันมันหิ้วกูค้างเลย เอา
โอเคเยี่ยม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 
โอเคหาคอมเครื่องใหม่แป๊บ
เอ๊
ไอ้เหี้ยเสียงวิ่งไม่โคตรดังเลยเหี้ยกูเป็นเอเลี่ยนที่หันซ้ายหันขวาเลย
เฮ้ยนี่คอมปะเนี่ย
ไหนไหนไหน
ไอ้นี่คอมนี่
นี่
โอ้ในสุด โอเค ฝากด้วยถ้าจะโดนล่อก็เอาไปสักคนหนึ่งจะไม่ใช่ผม
เออพี่อยู่หน้าประตูไปพี่อยู่หน้าประตูไป
กลัว
อยู่หน้าประตูไปดิมึงจะได้โดนล่อก่อนมึงจะได้มันเอามึงจะได้เอามึงไปไม่งั้นเพื่อนตายหมดนะ
กลัว โอเคกูยิงขวางประตูก็ได้
โอเครหัสต่อไปของโดมินิก
เป็น
เก้าสามเจ็ดห้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหน้าประตู
เอาไปเลยเอาพี่ไปเลยสักคนหนึ่งใครก็ได้
ไปกันไปไปกันดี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 
เออมาแล้ว
ไอ้ อยู่ๆก็มาโดนประตูหน้าจอหมุนเอง
มันตามพวกมึงไปแล้วตามตูดไปเลยติดๆเลยกูอยู่ในห้อง
ไม่จริงไม่จริงเฮ้ย
กูอยู่ในห้องกูอยู่ในห้อง
ทางนี้ทางนี้
ไปเก็บไปเก็บเราเรายังโอเคอยู่
ทางนี้ ข้างหน้ามีที่แอบข้างหน้ามีที่แอบถ้าเกิดมันเธอมันยังตามมาอยู่นี่พี่บุ๋มข้างหน้าตรงนี้มีที่แอบถ้าเกิดพี่บุ๋มจะแอบ
โอ้
โอเค
ด้านขวาให้ดันเสือมันตามแล้วพี่แอบเลยแอบเลย แอบเลยแอบเลยปิดเครื่อง
มันฟับ
ปิดเครื่องไปก่อนเลยเดี๋ยวผมแอบที่แอบเพิ่มมัน
เกตมึงไม่รอดแล้วล่ะ
ปิดเครื่องปิดเครื่อง
ออกซิเจน ออกซิเจนต่ำลง
ทำไมทำไมต้องกูทำไม
ชัดเอา
ไอ้ มันเดินมาดมเครื่องกูคืออะไร
มันมันมันไม่น่าจะเอาเพราะว่าพี่ปิดสำเร็จไปแล้ว
เออมันไม่มันไม่เอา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 มันนึกว่ากูตายว่ะ
ใช่พี่ปิดสำเร็จไปแล้วไม่เอาหรอก มันมันอยู่กับพี่อยู่ไหมผมจะได้
อยู่ไม่ได้อยู่ได้กูเลยไม่ได้อยู่ดมอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอเคโอเค แข่งใจไว้แข่งใจไว้พี่ผมไปช่วยพี่พี่บีกัน
เฮ้ย มันจะเล่นจนกูออกซิเจนหมดตาย
ปุ๊บเหลือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
เออพี่เหลือห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยังยังอยู่เออแต่มันหายไปจากพี่แล้วนะตอนนี้พี่ไม่เห็นมันละ
ออกมาสูดอากาศก่อนได้บุ้ม
ผม ผมผมผมโดนเกาะหน้าอยู่
โอ้โหสูดอากาศเปอร์เซ็นต์ขึ้นช้ามาก
เฮ้ยมันอยู่ในห้องกูมันอยู่ในห้องกูเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม
โอเคแล้ว ไม่อยู่แล้วทั้งนั้นปิดปิดเครื่องก่อน
เป็นไงพี่ไปทางไหนพี่ลืม
ไม่เป็นไรพี่รอชั้นบนก่อนเลยเดี๋ยวผมรอกันตามไป เก็บ stamina ไว้พี่บีอย่าวิ่งบ่อย บุ้มขึ้นมา
โอเคโอเคพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ตีตัวอะไรไม่รู้
โอเค
โอเคเอาไปใส่เลยแล้วเราก็ลงห้องล่าง
มามา เราต้องมาสแกนเรามาสแกนช่วยกัน
มาสแกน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 โอเค
อืม
โอ้ สแกน
งืดงืด
โอเคแล้วทำไงต่อ
เนี่ยประตูนี้น่าจะเปิดเหรอ
ดาวน์โหลดกำลังกำลังดาวน์โหลดข้อมูลอยู่
กำลังกำลังดาวน์โหลดอยู่ กลายเป็นเกมยาวซะกัน
ไม่จริงดาวน์โหลดผิดพลาดตัว X สองสามตัว
เอ
เออ
อ manual download
ห้องนี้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 
อ๋อ
เชี่ยห้องเหี้ยอะไรเนี่
manual ดาวน์โหลดควาย
ย
เชี่ย อุ้ยศพเต็มเลยห้องเก็บศพเหรอ
เจออีกตัวโอ้โหหลบสองสองอันเออ
หลบสองอันเลย
หมายความว่าไง
โอ้ยังไปไม่ได้
สองตัวสองตัวเปล่า
อ๋อมันมันให้เราไปเปิดห้องทุกห้องยังไม่ได้เปิดดีมีสองห้องยังไม่ได้เปิด
อ๋อ
อ๋อ
พี่เอ้ยอย่าเลยไปกับเบเกตได้ละ <laughs> กำลังจะพูดอะไรขี้ขาดอะลืมมันลืมมันไป
ผมมีคีย์การ์ดเฮ้ยเราจะใช้ปืนนี้ก็ได้นะหรือหรือว่านี้หรือว่านี้เป็นยานเหรอ
ยาน
อ๋อนึกว่าเป็นปืน เฮ้ยมันมาแล้วไม่จริง
เอ๊ะกลับมาแล้ว
สองบ้องผมขี้ขาดผม
กูไม่ได้ชอบแล้วเมกูไม่ได้ชอบ
เฮ้ย shutdown
ดาว
shutdown
ไอรอนแมน
เฮ้ยเฮ้ยเราเรา shutdown สามคนเลยตอนนี้
ห้องนี้ใช่ปะ
โอ้
ใช่ใช่เอ่อนี่อันนี้โอเค
โอเค
โอเคแต่มันมีอีกห้องหนึ่งที่เรายังไม่เจอเลยอะ
อีกห้องนึงเป็นห้องนี้นี่เป็นห้องทางทางตรงสุดรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงผมจำได้
โอ
โอเค้โอ้เย็ดเป็ด ห้องห้องที่เราไปแล้วมันมีไอ้สองอันติดกันปะ
ไปได้ละ
ใช่ใช่ใช่
เย็ดเป็ด
โอ้เรียบร้อยเสร็จแล้วโอ้
โอ้ ไปเลย
ขอโทษลุงขอโทษลุงขอโทษ
ไป control room โอเค
เรา เฮ้ยเราต้องทำการระเบิดยานลำนี้
เฮ้ยโคตรเอา
โอ
อืม้ ระเบิดยานตัวเอง
โอ้ baby
ไหนปุ่มอยู่ไหน
ข้างล่างปะ
ไหนข้างล่างวะ
นี่นี่นี่สแกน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 
ให้พี่บุ๋มเป็นคนก็เอ๊ะสแกนสแกน
สแกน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 
เฮ้ยให้ด้วย
เฮ้ย
ไอ้ว้าย
โอเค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 
ตกใจหมดเชี่ย
เฮ้ยโอ้นี่ไงคอพลังงานเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่บุ๋มเป็นคนกดแล้วพี่
เฮ้ยสี่นาทีเราทำไง
ไป เสียทีไปที่โปรโตคอลอะไรโปรโตคอล F เจ็ด F
เจ็ด F
คืออะไรคืออะไร
โปรโตคอลไปที่ security bit code sync terminal หมด
อ๋อตรงนี้ป่ะเนี่ยประตูนี้ออกได้อะ
ลองไป unlock bay door ลองไป unlock ประตูประตูทางออกอะ
ประตูทางออกเดี๋ยวนะนี่มันคือประตูที่ what
ประตูทางออกเราอยู่ไหนอะ จำได้ไหม
ประตูทางออก
เออแรกเกิดเลยป่ะ
และเกิดเหรอ
เหรอ
ลงไปข้างล่างป่ะ
โอเค เดินก็ไป
เมื่อกี้ไงกันเราเปิดพวกเราไปด้วยวะ ให้มันจบที่รุ่นเรา
ใช่ปะใช่ห้องนี้ปะ ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยบอสบักบักอยู่หน้ากูแล้วก็
ไอ้เบเกตนี่มีของกับ
นี่ไง
F เนี่ย F อะ
ไหนไหนไหน
A B C D F
ลองไป เจ็ด เอฟ
ไม่มี ไม่มี
ไม่จริง
เฮ้ยเราจะระเบิดตัวเองระเบิดตัวเอง
เผากูไปด้วยเลย เผากูไปด้วยเลย
เจ็ด เอฟ มันเป็นรหัสเลยมันเป็นรหัสโค้ดโค้ดโค้ดออกอะแต่เราไม่รู้ว่าประตูห้องของเรามีอยู่ไหนเราจะตายกันหมด
ถึงกูด้วยคิดถึงกูด้วย
เดี๋ยวกูชุบไอพี่แป๊บ
ทุกคนเลยผมหาประตู
แย่ละจะเปิดประตูเคโมงตัวเองแล้วนี่ The end of ตัวฉันเองแล้วนี่ พวกเรา
ผมเจอมัน ผมเจอมันมันเอาผมแล้วลาก่อนทุกคน
พี่เรากำลังดื่มน้ำชา
แต่ว่าอาจารย์ไก่
บายบาย
สิ่งนั้นต้องเก็บไว้ช่วยคนจำนวนมากไม่ใช่เหรอ
เนี่ยไม่ใช่ประตูนี้เหรอ
เออเนี่ยประตูทางออกไม่ใช่ทางนี้เหรอวะ
เจ็ด เอฟ อะถ้าเกิดเจอที่สายรหัสก็ เจ็ด เอฟ มันบอกให้ unlocking ไปไปดูไม่ใช่
ไปเก็บไปมาดู
ไอ้ไปเก็ตลอยลอยไปลอยมาไอ้บุ้มบุ้มบุ้มไปกั้นหายใจเนี่ย
ไปมีพวกเราจะได้การหายใจไหม เผื่อแบบ
มองมองมองตากัน
กัปตันอเมริกา
จ้องตา
เผื่อกูเป็นกัปตันอเมริกา
ไอ้บุ้มอยู่ตรงข้าม
แช่
จ้องตาดิ
แช่แข็งตัวเองแช่แข็งตัวเองเจอกันอีก
ลาก่อน
เจออีกสิบล้านปีทุกคนเจออีกสิบล้านปี
ลาก่อนทุกคน
ไซโอนาราดา โอ้
โอ้ cutscene
พัดซีน
สละตัวเองเพื่อโลกเหรอ
โอ้
ปัญหาก็ไม่เจอเรากูอยู่ในตู้
เออ
เรา
เจอกันอีกล้านปีทุกคน เอา
ระเบิดไหม เอ้าไม่ระเบิด
<laughs> จบง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ
เอาระเบิด
ไอ้บ้า
ระเบิดด้าน
ไม่เห็นระเบิดเลย
ระเบิดได้
<laughs> ไม่เห็นระเบิดเลย
กูกับปีนี่เตรียมตัวแช่แข็งตัวเองละกลายเป็นกัปตันอเมริกา ไอ้ห่าเอ้ย โอเคไม่ได้ไปเก่งเราจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Unsafe ของเราแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะเกมนี้ก็นะขอขอโทษดีนะผู้ชมนะก็คือว่าแบบว่าเราทำภารกิจทุกอย่างแบบว่า perfect เลยแต่ว่าเสือกหาประตูทางออกไม่เจอนะเพราะว่าเกมมันแม่งลึกลับซับซ้อนเหลือเกินนะก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปหาตอนจบที่แท้จริงเราก็เราก็ไม่รู้ทำยังไงนะเพราะเกมแม่งมันไม่ค่อยมีใคร cast เลยใช่ไหมนะ
ใช่
ใจไม่มีเลย
เออเราคนแรกของโลกเลยเหรอวะคือคือเกมนี้คือเกมนี้สร้างมากะไม่ขายคนอื่นเลยขายขายพวกเราอย่างเดียวโอ้โห ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะครับบาบูและไม่ที่เด็กเกมต้องขอบคุณขอบใจมาแต่ thank you นั่นอยู่ในนี้ครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือ channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเสียงเหี้ยอะไรวะ
คือเขามาประกาศขายเสียง
เราต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า